เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเมืองไทยเมืองเกษตรพาทุกท่านมาที่จังหวัดระยองครับและตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ฟาร์มเพชรแต้มสีแห่งนี้นะครับถือว่าที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของการปลูกแคคตัสด้วยนะครับวันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกับพี่ไข่มุกเจ้าของฟาร์มเพชรแต้มสีแห่งนี้ครับไปกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้เรามาอยู่กันที่ฟาร์มเพชรแต้มสีนะครับที่จังหวัดระยองแห่งนี้นะฮะเราอยู่กับพี่ไข่มุกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องราวของเพชรแต้มสีแห่งนี้กันว่าเป็นอย่างไรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเข้ามาที่ฟาร์มของเพชรแต้มสีแห่งนี้บอกเลยว่าเดินวันเดียวไม่จบพี่โอ้โหแล้วก็มีพันไม้สวยๆทั้งนั้นเลยตรงนี้ก่อนที่เราจะลงพื้นที่กันหรือว่าไปถึงเรื่องราววิธีกรรมวิธีต่างๆเดี๋ยวให้พี่ไข่มุกเนาะได้เล่าถึงเรื่องราวของกว่าจะมาเป็นเพชรแต้มสีแห่งนี้หน่อยครับเราเริ่มยังไงอะฮะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ เริ่มมาจาก3ต้นค่ะ
โอ้สามต้นคือยังไงบ้างฮะสามต้นนี้
<laughs> 3 ต้นค่ะ 3ต้นนี่คือซื้อให้ลูกค่ะ
ครับ
พาลูกไปเดินดูที่เขาขายต้นไม้กันเยอะๆนะคะก็ไปเจอกระบองเพชรลูกก็ชอบกระบองเพชรมากเลยก็เริ่มตอนนั้นเนี่ยลูกยังไม่โตนะคะยังเล็กๆอยู่ก็
อืม ครับ อืม
เริ่มต้นก็บอกว่าลูกต้องรับผิดชอบนะลูกต้องรดน้ำเองต้องอะไรเองเงี้ยค่ะก็ตกลงว่าซื้อมาให้คนละต้นค่ะ
อืม ครับ อืม
พอกลับมาอยู่ที่บ้านแต่ก็ดูแล้วว่าเราวันนี้ต้องเป็นคนเลี้ยงไม่ใช่ลูกแต่ว่าเราอยากให้ลูกผูกพันแล้วก็
อื ม
ดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความรับผิดชอบเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนั้นคือ ที่เราชื่นชอบแคนตัสเพราะว่าอะไรครับเรามีแรงบันดาลใจอะไรบ้าง
เออเราก็เลี้ยงต้นไม้มาหลายชนิดนะคะไม้แปลกไม้อะไรก็เลี้ยงมาหมดแต่ว่าพอมาถึงกระบองเพชรเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาไม่ใหญ่โตเกินไปแล้วก็เวลาเลี้ยงเนี่ยแล้วการดูแลก็ไม่ยากรดน้ำอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า อ่า อืม อืม
สามารถที่จะฝึกให้ลูก
อืม
ทำความเข้าใจกับเขาได้อะค่ะลูกก็ชอบอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ โอ้ก็คือจาก3ต้นมาจนถึงตอนนี้คือเรียกว่าฟาร์มใหญ่มากฟาร์มที่นี่แหม
จากสามแล้ว ค่ะ ประมาณ2 ล้านกว่าต้นค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชม2 ล้านกว่าต้นนะฮะแต่ว่าคือมีหลากหลายสายพันธุ์
หลากหลายค่ะ
ก็คือว่ามีการพัฒนาการเพาะขึ้นมาเองตรงนี้นะฮะแล้วทำไมถึงที่นี่เขาเรียกว่าเพชรแต้มสีอะฮะอ่า
ใช่ค่ะ มีความสุข อ๋อเพชรแต้มสีในความรู้สึกเองนะคะคิดว่าเพชรก็คือกระบองเพชรหรือว่าเพชรจริงๆด้วยนะคะเพชรแท้เนี่ยแล้วเราก็อยากให้เขามีสีสันนะคะแล้วก็นึกถึงว่าเราทำไงจะมีสีนะแล้วอ๋อเราเอาภูกันมา
อืม อืม ครับ อืม อืม
แตะสีโน้นสีนี้มาใส่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเออเพชรแต้มสีเหมือนกับการที่เราแต้มสีเขาเราก็จะได้ต้นที่สวยขึ้นมาเนี่ยค่ะเราเน้นเป็นไม้ด่างทั้งหมดเนี่ยค่ะค่ะ
อืมอ๋อฮะ อืม อืม อืมก็คือว่าจากการทดลองว่าปัดเขาเรียกปัดดอกเกสรใช่ไหมฮะ
ถ้าปัดเกสรนะคะใช้พู่กัน
คือเอาจากเกสรตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นมา
ใช่ค่ะเราดูเฉพาะต้นที่สวยถูกใจเรานะคะต้นที่ไม่สวยเราก็ไม่ได้ใช้อย่างต้นพ่อกับต้นแม่เนี่ยสีมันต้องแบบว่าเราต้องเกิดจินตนาการอยู่แล้วผสมไปผสมมา
เออ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
รุ่นนี้ไม่ได้รุ่นต่อๆไปนะคะเราก็ทำมาจนเรียกว่าใช้เวลาเป็น10
อืม ครับ
ปีนะคะกว่าจะได้
10 ปี
สวยๆขึ้นมาได้สีถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับแล้วจากวันนั้นจนถึงวันเนี้ยฮะใช้เวลาในการเขาเรียกว่าได้ต้นแคคตัสหรือกระบองเพชรได้เยอะขนาดนี้กี่ปีครับคุณพี่
ค่ะ ค่ะ 30 ปีค่ะ
30 ปีครับท่านผู้ชมโอ้โหเขาเรียกว่ากี่หมื่นต้นเนี่ยฮะ
<laughs> เป็นล้านต้นค่ะ
เป็นล้านต้นท่านผู้ชมนะฟังไม่ผิดนะฮะเป็นล้านต้นจาก 3ต้นน่าจะ 3 ล้านแล้วนะ <laughs> เออ
ค่ะ 2 ล้านต้นนะคะ ค่ะ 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 คือจากว่า
เออ
คือเราไม่ได้มียิมโนสีอย่างเดียวเรายังมีตัวอื่นๆด้วยนะคะแต่ว่าไม้ที่หลักที่เรา
ครับ อืม ครับ อืม
รู้สึกว่าเราสนใจและให้ความดูแลเขาอย่างเต็มที่จริงๆก็คือเป็นยิมโนด่างค่ะ
อ่า อ
แล้วเขาก็ตอบืแทนมาเราด้วยต้นที่มันสวยแล้วก็มีพัฒนาการที่สวยมากๆอยู่ค่ะ
ม ครับเนี่ยครับอันนี้คือเราพูดถึงเรื่องราวเนาะกว่าจะมาเป็นเขาเรียกว่าฟาร์มเพชรแต้มสีได้เห็นว่าตรงจุดตรงนี้นะฮะจะเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ในด้านไหนยังไงอะครับ
ค่ะ ค่ะ คือเมื่อเร็วๆนี้ค่ะท่านรองผู้ว่าระยองและคณะทีมงานของทางด้าน
ครับ ครับ
พาณิชย์จังหวัดทางด้านทททนะคะ
อืม ครับ อืม
ได้มาเยี่ยมชมแล้วก็บอกว่าเป็น
ครับ
Amazing ระยองแล้วก็อยากให้เราทำไปในรูปของการที่เป็นศูนย์
อืม
แหล่งความรู้ให้กับ
ศูนย์เรียนรู้อืม
ศูนย์เรียนรู้ให้กับคนที่มาเที่ยวด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็จริงๆก็คือสิ่งที่เราทำมาตลอดก็คือการที่จะส่งเสริมให้คนมาสนใจตัวนี้แล้วก็เลี้ยงยังไงถึงจะสวยอันนี้ไม่มีการปิดบังค่ะ
ครับ อืม อื ม ครับ อืมอืมครับผมก็ถือว่า ครบในเรื่องของด้านการเกษตรแล้วก็เป็น
ค่ะ
ฐานเรียนรู้ให้กับคนในพื้นที่หรือว่าคนที่เข้ามาที่ฟาร์มเพชรแต้มสีแห่งนี้แต่ที่ผมเห็นอยู่ด้านหน้าก่อนที่จะลงพื้นที่กัน
ค่ะ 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 ค่ะ
แม่ด้านหลังของเราตรงนี้นะฮะอยากจะให้พี่นะไข่มุกได้แนะนำหน่อยนะฮะว่าต้นไหนเป็นยังไงบ้างผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
เชิญเลยฮะ
ได้ค่ะคือจริงๆแล้วต้นของเราเนี่ยเราได้ตั้งชื่อไปแล้วจำนวนพอสมควรนะคะโดยที่ว่าเราตัวไหนที่เราเพาะจนกระทั่งมันได้ต้นต่อๆไป
ครับ
เหมือนกันเลยโดยที่ไม่ผิดเพี้ยนเนี่ยเราจะเริ่มตั้งชื่อค่ะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็เป็นชื่อของเราเป็นพวกอัญมณีทั้งหลายรวมทั้งหินด้วยนะคะแล้ว
ครับ อืม
ก็ตั้งชื่อขึ้นมาอย่างอันนี้ค่ะเป็น copper ของเพชรแต้มสีนะคะ copper สี
Copper
copper นะคะแล้วก็เป็น
copper ฮะ
cristata ด้วยต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่ค่อนข้างหายากนิดนึงค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็จะมีตัวที่อันดับหนึ่งของเราก็คือ Black Pearl ค่ะอันนี้คือ Black Pearl ค่ะ
ครับ Black Pearl โอ้โหสวยงาม มากจริงๆ
Black Pearl แดงดำค่ะแดงดำก็จะเป็น
อ่า
cristata ของ Black Pearl นะคะอันนี้ก็
ครับ อืม
cristata ของ Black Pearl
ครับ
แล้วก็มี copper อันนี้
อืม
แล้วตัวเด่นตัวหนึ่งที่ลูกค้าให้ความสนใจมากๆก็คือ Pink Panther ค่ะ
อืม ครับ Pink Panther ครับท่านผู้ชมนี่นะฮะสวยงามมากนะฮะ
ค่ะ Pink Panther ค่ะเป็นสีชมพูหวาน
ถ้าพูดตรงนี้คงอาจจะยังไม่จบอีกยาวนาน
ๆใช่ค่ะ
เราจะต้องลงพื้นที่กันแต่ก่อนลงพื้นที่นี่ผมเห็นมี
ได้เลยค่ะ
photobook นี่นะฮะนี่อยากให้แนะนำนิดนึงคะตรงนี้
ค่ะเป็น photobook ค่ะของเพชรแต้มสีค่ะเป็นไม้ตัวที่สวยๆของเรานะคะคืออยากให้
นะฮะ
ประเทศเราได้
อืม ครับ
โชว์ว่าเราได้ทำไม้สวยระดับนี้แล้วก็ทำเป็นหนังสือออกมาส่งไปขายทั่วโลกนะคะอันนี้ค่ะ
อืม อืม ครับ โห คืออยู่ในเล่มนี้เยอะมากนะใครสนใจต้องมาหาอ่านมาหาชมที่นี่นะครับผมนะ
เป็นไม้ของเรา ค่ะเป็นไม้ของเรา ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาละครับพี่ไข่มุกตรงนี้ก็พูดเขาเรียกว่าพอคร่าวๆแล้วพอเป็นน้ำจิ้ม
ยินดีค่ะ ได้ค่ะ
ก็คือพูดทั้งวันคงไม่หมดเราต้องลงพื้นที่จริงเลย
<laughs> ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
นะฮะผมอยากจะลงพื้นที่ไปดูนะว่าในกระบวนการต่างๆในการดูแลต้นแคคตัสที่นี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราลงพื้นที่กัน
ค่ะ ได้ค่ะ
พร้อมพี่ไข่มุกกันเลยครับไปเลยครับ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ
โอ้โหเข้ามาที่ฟาร์มเพชรแต้มสีแห่งนี้นะฮะใหญ่โตมากๆท่านผู้ชมแล้วก็สวยงามจริงๆนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ที่นั่งคุยนะคือแบบว่ายังไม่จบจริงๆฮะ3 ล้านต้นโอ้ 3 ล้านต้นดูแลยังไงไหวอะครับ
ค่ะ 3 ล้านประมาณนั้น 2-3 ล้าน ก็เมื่อก่อนก็ดูแลเองนะคะแต่พอตอนหลังนี้ก็ได้มีลูกน้องค่ะมา
อืม ครับ
ช่วยดูแลกันนะคะ
โอ้ แล้วภายในโซนแห่งนี้เป็นยังไงบ้างครับโซนนี้ที่ทำอยู่อะครับ
อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์จะเป็นส่วนใหญ่เป็นไม้ใหญ่อะค่ะแล้วก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะสวยงามมากๆค่ะ
อืม ครับ โอ
ก็เลยต้องมาอยู่ในโรงนี้ค่ะเพราะว่าถ้าอยู่ข้างนอกบางทีก็ลูกค้ามาบางคนก็หยิบแต่เราไม่ได้ขายอย่างเงี้ยนะ
้นะฮะ อืม อ๋ แล้วในส่วนของตัวแม่พันธุ์ต่างๆตรงเนี้ยในโซนตรงเนี้ยเราเน้นเป็นสายพันธุ์หรือแม่พันธุ์อะไรเป็นหลักอะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นยิมโนหลายๆประเภทเลยค่ะเป็นตัวที่เราเพาะขึ้นมานะคะแล้วก็จะอยู่กันในนี้เวลาเราได้ตัวใหม่ๆเราก็จะมาอนุบาลในนี้ด้วยค่ะ
อืม อ่า อนุบาลในนี้ คือมีการผสมพันธุ์กันอะไรก็คือในโซนของแม่พันธุ์ตรงเนี้ยเราก็เอามาวางแล้วก็พร้อมที่จะเอาไปแยก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้ามาทำไมหยิบในนี้ไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่อยากให้ลงมามากกว่าค่ะ
อ่า ครับ อืม ครับผมแล้วในส่วนเรื่องของการดูแล 3 ล้านต้นโอ้โหปลูกมา30
ค่ะ
ปีท่านผู้ชมการดูแลเป็นยังไงบ้างอะครับที่นี่
ค่ะ แหละของเราเนี่ยเรื่องน้ำเนี่ยพี่ให้อาทิตย์ละครั้งค่ะอาทิตย์ละครั้งแล้วก็เราก็จะใช้สายยางฉีดเลยนะคะฉีดอาทิตย์ละครั้งแล้วก็มีปุ๋ยยาเดือนละครั้งค่ะก็ดูตามว่ามี
อืม ครับ อืม อ่า ครับ
โรคอะไรระบาดในช่วงนั้นอาจจะมีเพลี้ยหรือมีแมลงตัวไหนหรือว่ามีเชื้อรา
อืม
มีอะไรเนี่ยค่ะเราก็จะดูต่อให้ไปพร้อมกับปุ๋ยอะค่ะปุ๋ยโดยที่ปุ๋ยไม่เร่งดอกนะคะก็จะ
อ่า อืม ครับดูแลยากไหมครับต้องดูแลเป็นพิเศษยังไงบ้างไหมฮะ
ต้องที่สำคัญคือเราจะมองข้ามเขาไม่ได้เลยแต่ละต้นเราต้องไปนั่งพินิจพิจารณาเพราะว่าการเน่าเนี่ยบางทีแอบเน่าอยู่ข้างในหรือว่าแอบเน่าอยู่ตรงไหนถ้าเราไม่เห็นปุ๊บเนี่ยมันจะไปทั้งกอเลยค่ะถ้าเราเห็น้ทันเรายังแก้ไขให้เขาได้ค่ะ
อืม ครับ อืม อ่า โอ ครับผมถ้าพูดถึงในเรื่องของการดูแลรักษาต่างๆแล้วก็ในส่วนของการเตรียมโรงเรือนสำหรับมือใหม่
ค่ะ
มือใหม่ที่เริ่มต้นจาก3ต้นนะฮะควรจะต้องเริ่มต้นยังไงฮะ
อ๋อ ค่ะ สมัยก่อนพี่เริ่ม3ต้นเนี่ยพี่วางบนรถเข็นนะคะของลูกเนี่ยนะคะวางบนรถเข็นเหล็กๆอะค่ะแล้วก็
อ่า ครับอืมอืม อืม
เช้าก็เข็นออกมาตากแดด
อ๋อ
<laughs> แล้วเราก็เข็นกลับ
อ่า ครับผม
<laughs> อยู่อย่างนี้ก่อนจนกระทั่งจำนวนมันเพิ่มขึ้นแล้วไม่สามารถจะเข็นได้ก็เริ่มต้นด้วยการที่ทำโรงเน้นที่ว่าหลังคาไม่ให้โดนฝนนะคะจะต้องมีกันฝนแล้วก็
เออ อืม ครับ อืม
เป็นพลาสติกพวก UV อะไรเงี้ยนะคะ
ก็คือเหมือนที่ตอนเนี้ยที่ทำอยู่ก็คือจะมีสแลมดำ
ใช่ค่ะ สลันนี่เราจะเลือกดูบางส่วนที่แรงแดดแรงจัดเราก็จะ
อ่า ครับ
ลดบางต้นนี่เขาไม่ชอบแรงจัดนะคะก็จะมีพลางบ้างแต่บางต้นนี่ใส่เต็มที่ได้เลยก็โอเคค่ะ
อืม โอ้โห
แต่ที่สำคัญคือไม่ให้โดนน้ำ
อย่าให้โดนแสงแดดมากจนเกินไป
ใช่แล้วก็น้ำก็คือเรียกว่า
อ่า
อาทิตย์ละครั้งพอ
ครับอ๋อก็คือเป็นการดูแลเบื้องต้นทำให้แบบว่าแคคตัสของเราออกมาสวยงาม
<laughs> ค่ะเบื้องต้นค่ะ ใช่ค่ะจริง
สีสันสดใส
จริงค่ะ
ต้นดูดี
คือของเราเนี่ยจะไม่มีการยาหรืออะไรเร่งตัวไหนอะไรยังไงเราจะไม่นั่นเราใช้ธรรมชาติทั้งหมดนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องดูแลเขาคอยระวังเรื่องโรคว่าเขามีตัวไหนหรือเปล่า
ครับ อืม อ่า คือสิ่งสำคัญเลยเรื่องโรคเนี่ยแหละฮะเราต้องดูให้ดีเขาเรียกว่าประคบประหงมเหมือนลูก
สิ่งสำคัญ ค่ะใช่ เหมือนลูกค่ะ
ที่เราเลี้ยงตั้งแต่แรกๆอ่า
ใช่เราต้องดูเขาแบบว่าต้องสนิทกับเขาสนิทสนมให้ความรักความเอาใจใส่อย่างนี้ก็จะไปได้ค่ะค่ะ
ครับ อืม ครับผมฮะแล้วถ้าเรื่องของการตลาดนะครับการส่งออกหรือว่าการนำขายส่งต่อให้กับคนอื่นเนี่ยเรามีการวางแผนไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ของเราก็มีทั้งทางด้านทางขายทางเมลนะคะขายทางในเขาเรียกว่าอะไรอะใน
อ่า
ในสื่อต่างๆนะคะมีทั้งหมดเลยก็พยายามทำทุกทางค่ะเพื่อที่คือพี่จะไม่ไปด้วยการที่ว่าขายสินค้าอย่างเดียว
อืม อืม ครับครับ อ่า
พี่จะประชาสัมพันธ์ให้เขาได้รู้ว่า
อืม
มันมีความสวยยังไงตัวไหนชื่ออะไรอะไรยังไงบ้างนะคะจะเป็นลักษณะของการให้ความรู้ด้วยแล้วก็อยากให้ลูกค้าคือต้นไม้ที่ไปจากเราเนี่ยเรามีการดูแลค่ะหลังจากนั้นถ้าไปมีปัญหาเราก็ช่วยแนะนำช่วยดูแลให้ตลอดนะคะค่ะ
อืม ครับ อืม อ๋อ อืม ครับ อ่า เอาละครับหลังจากที่ได้ฟังนะครับพี่ไข่มุกพูดถึงขนาดนี้แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงท้ายรายการของเรามีวิธีการสาธิตเป็นการสาธิตอะไรครับพี่ไข่มุก
ค่ะ ตั้งใจว่าจะเอาไม้ที่เป็นกอใหญ่ๆแล้วเราจะต้องตัดแต่งเขายังไงเก็บเอาลูกไปทำประโยชน์อะไรยังไงบ้างเนี่ยค่ะก็ว่าจะแนะนำให้ค่ะ
ครับ อืม ครับผม ครับไปดูกันครับช่วงท้ายรายการกับวิธีการสาธิตนะครับกว่าจะมาเป็นเพชรแต้มสีจะเป็นอย่างไรครับไปชมกันเลยครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่พี่ไข่มุกนะครับได้พาผมเดินชมภายในฟาร์มเพชรแต้มสี บอกเลยว่ากว้างขวางและใหญ่มากสวยงามมากจริงๆครับพี่ไข่มุกนะฮะและจุดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของวิธีการสาธิตการแยกหน่อปักชำตรงนี้ก่อนที่เราจะเริ่มนะฮะอยากจะให้พี่ไข่มุกนะครับได้แนะนำหน่อยเนาะว่า
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะทำแยกหน่อปักชำเนี่ยเป็นสายพันธุ์ไหนแล้วก็วัสดุอุปกรณ์เนี่ยมีอะไรกันบ้างเนาะพี่ไข่มุก
อ๋อค่ะ ได้ค่ะคือต้นนี้นะคะเป็นต้นแม่ที่สวยแต่จะสังเกตเห็นว่าเขามีหน่อเล็กๆเกิดมา
ครับ ครับ
รอบๆทำให้รู้สึกมันเกะกะค่ะที่เราตั้งใจความตั้งใจเราคือจะเปลี่ยนเป็นกระถางนี้สวยๆโดยที่แต่งตกแต่งเพื่อให้เอาลูกออกเพื่อให้ต้นแม่เขาได้สวยได้เติบโตเต็มที่ค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการเพาะเมล็ดเนี่ยเราจะได้สายพันธุ์ใหม่ๆค่ะได้สีใหม่ได้ความสวยงามอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าการ
อืม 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 ครับ
แยกหน่อเนี่ยเราจะได้ต้นที่เหมือนพ่อแม่เลยค่ะก๊อปปี้ออกมาเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสองวัตถุประสงค์นะคะแต่ว่าบางคนก็ไปบอกว่าเป็นไม้เมล็ดอย่างเดียว
อืม อ่า ครับเอาละ อืม
เพื่อที่จะให้คนคิดว่าเป็นไม้เมล็ดดีอะค่ะ
ครับผมเอาแล้วครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะครับอันนี้คือวิธีการแยกหน่อ
ค่ะ ค่ะ ยังไงคะ
ก่อนที่จะแยกหน่อเนี่ยเราจะต้องดูเนาะว่าตรงไหนสมบูรณ์ยังไงเดี๋ยวให้พี่ไข่มุก
ค่ะ ใช่ ค่ะเริ่มเลยนะคะคือต้นนี้นะคะเป็น
เริ่มเลยนะครับ
Black Pearl นะคะที่สีสวยแต่ว่าจะสังเกตเห็นว่าเขามีลูกอยู่เยอะๆจนกระทั่งบดบังแม่เขานะคะ
อืม ฮะ
พี่อยากจะย้ายต้นแม่เขามาอยู่ที่ต้นนี้แต่เราจะตกแต่งเอาลูกเล็กๆที่เกะกะออกก่อนนะคะ
ครับ อืม อ่า
ซึ่งต้นที่เอาออกเนี่ยเราก็สามารถเอาไปปลูกได้อันนี้เด็ดเลยนะคะแล้วก็
ครับ อืม ระยะเวลาของเขาเนี่ยกว่าจะเอามาแยกหน่อปักชำได้เนี่ยฮะนานไหมครับกี่ปีครับ
ค่ะ หมายถึงแม่เหรอคะแล้วแต่การเติบโตไม่เหมือนกันค่ะบางต้นก็แป๊บเดียวก็มีหน่อแล้วค่ะแต่ว่า
ใช่ครับ อ้าว อืม
เราคือลูกๆเนี่ยบางทีไปบดบังแม่เขา
ครับ
คือเราไม่ได้เด็ดเพื่อที่จะต้องการปริมาณลูกนะคะแต่หมายความว่า
อืม
เราต้องการจะตกแต่งแม่เขาให้เขาอย่างสวยอยู่อะ
ครับพี่ไข่มุกครับว่าอย่างตัวเนี้ยครับมีความโดดเด่นยังไงอะครับ
ตัวนี้สีแดงกับดำเนี่ยคือดำแดงเนี่ยจะเห็นว่าสีเขากระจายเยอะแล้วก็มีสีแดงเยอะนะคะพื้นคือแดงแดงแทบจะเกือบทั้งหัวเลยนะคะ
อืม ครับ ครับ
นี่นะคะเราก็เอาออกพอสมควรแล้วค่ะทีนี้ก็เราก็จะมาลงกระถางอันนี้จะเป็นวิธีการปลูกของทางเราด้วยนะคะ
อ่า ครับ ครับแล้วก็วัสดุต่างๆที่เราเตรียมนี่มีอะไรบ้างพี่ไข่มุก
ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นถ่านละเอียดนะคะถ่านละเอียดนะคะซึ่งจะ
ถ่านละเอียดนะครับ นะฮะ
ปลูกได้ดีดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ค่ะ
นี่นะฮะ นี่
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดินผสมในสูตรของ เพชรแต้มสีค่ะ
อืม
จะมีพวกทรายหยาบมีขุยมะพร้าวมีดินใบก้ามปูนะคะแล้วก็มีพวก
ครับ อืม
ถ่านบดละเอียดค่ะ
อืมครับ
นะคะก็
ก็เป็นส่วนประกอบต่างๆ
ใช่แล้วแต่พื้นที่ด้วยค่ะว่าใครจะใส่ตัวไหนมากก็ตัวไหนที่ไหนแห้งก็อาจจะใส่ขุยมะพร้าวเยอะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเป็นสัดส่วน
ที่ อ่า ครับ ครับเริ่มกันเลยครับพี่ไข่มุกฮะ
เริ่มนะคะอันนี้พี่ขอเริ่มด้วยใส่ถ่านก่อนนะคะ
ใส่ถ่านรองชั้นด้านล่างก่อนนะครับ
ใส่ถ่าน ใช่ครับประมาณ1 ใน 3ของกระถางนะคะ
อื ม ครับเราใส่ลงไปนะครับ
ใส่ลงไปนะคะ1 ใน 3
อย่างถ่านนี่ช่วยในเรื่องของอะไรครับพี่ไข่มุก
อันนี้ช่วยในเรื่องของดูดความชื้นนะคะเวลาที่มีน้ำเหลืออยู่มันก็จะไหลออกข้างล่างนะคะแล้วก็เราตามด้วยดินนะคะ
อืม อ่า ตามด้วยดินอย่างดินนี่เราสามารถที่จะหาซื้อตามร้านที่เขาขายดินโดยตรงนะฮะ
ตามด้วยดินค่ะ มีที่เขาทำสูตรของเขาก็มีนะคะแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนี้ยค่ะอย่างของเราก็จะเป็นสูตรของเราเพราะว่าพื้นที่เราค่อนข้างจะแห้งเพราะเราอยู่ติดทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ อืม อืมครับ
ก็จะมีอันนี้ก็
อันนี้คือเรายกทั้งกอเลยเหรอฮะ
ยกทั้งก่อนเลยนะคะบอกก่อนก่อนเพื่อที่จะมาใส่อันนี้
อ่า เดี๋ยวผมช่วยขยับขยายเนาะ
<laughs> ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะได้
โอเค
ค่ะ
นะฮะ
เนี่ยค่ะแล้วก็ยกขึ้นมาเลยค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็มาใส่อันนี้เราทำหลุมไว้นิดนึงนะคะแล้วเราก็ลงอย่างนี้นะคะอันนี้เตี้ยไปนิดนึงค่ะ
อืม ครับ
เดี๋ยวเราจะใส่ดินเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ
อ่า ใส่ดินนะอันนี้ผมตักใส่ด้วย
ได้ค่ะใส่ลงไปข้างๆก็ได้ค่ะค่ะ
ใส่ลงไปด้านข้าง เป็นดินที่เขาเรียกว่าปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนผสมต่างๆที่พี่ไข่มุกพูดนะครับ
ใช่ค่ะเป็นดิน ค่ะเป็นส่วนของทางเราอะนะคะว่าเราจะใส่อะไรบ้างเนี่ยค่ะ
อ่า ครับ
เราก็จะได้ดินที่เหมาะสมกับพื้นที่เราต้องทดลองดูก่อนนะคะว่าเขาจะชือบตัวไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อ ม อืม
แล้วเราก็ค่อยๆปรับปรุงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะคะแล้วก็ใส่ดินเข้าไปให้พอสมควร
ครับ
นะคะเสร็จแล้วเราก็ จะมีการตบเล็กน้อยค่ะเพื่อให้เขา
ครับ
เข้าไปแทรกซึมอยู่ในรากนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ แล้วก็นี่นะคะลงไปเรียบร้อยแล้วแค่นี้เองค่ะ
เนี่ยครับอ่า ครับคือวางเท่านี้เอง
ค่ะใช่ค่ะวางแต่ต้องให้เขาเรียกว่าวางจังหวะให้ดีนะคะว่าเขาต้องไปทางไหนอะไรยังไงนะคะ
นะฮะ อ่า
อย่างนี้เราก็ต้องวาง
แล้วพอถ้าเกิดเราวางเขาเรียบร้อยแล้วหลังจากการพักฟื้นที่เราแยกเขามาเนี่ยครับเราต้องเอาไปทำยังไงไหมฮะ
ค่ะ เราก็ต้องตั้งไว้ในที่ร่มก่อนอาจจะสัก 2 อาทิตย์แล้วค่อยเริ่มรดน้ำนะคะตอนแรกยังไม่ต้องให้นะคะแล้วก็
อืม อื ม ครับ
ข้างบนเราจะใส่พวกหินนะคะเพื่อเก็บให้ความชื้นเขายังอยู่ในนี้อยู่หมายความว่า
อ่า อืม
ดินมีความชื้นนะคะเราถึงรดน้ำอาทิตย์ละครั้งได้เพราะมีพวกนี้ช่วยเรื่องความชื้นอยู่นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีแร่ธาตุอะไรนิดหน่อยค่ะแล้วก็แต่ละคนก็แล้วแต่จะใช้หินชนิดไหนนะคะเป็นตัวนั้นเนี่ยค่ะก็จะ
อืม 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 ก็คือว่าพอเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะผลิตลูกออกมาอีกใช่ไหมครับ
อีกค่ะอีกค่ะแต่เราตัวนี้เราจะเน้นที่ให้แม่เขาสวยนะคะ
อื
เราแต่งพวกลูกๆออกไปเนี้ยเพื่อให้แม่สวยทีนี้ต้นที่เรามีอยู่นี้เดี๋ยวเราก็จะใช้สามารถใช้ปลูก
ม ครับอืม อ่า ครับ ที่เราเด็ดลูกเขาออกมา
ใช่ค่ะนี่จะเห็นว่า
เราก็เอามาปลูกได้
ใช่บางต้นก็มีรากอยู่แล้วนะคะอย่างเงี้ยค่ะแต่บางต้นก็ยังไม่มีรากซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะเกิดขึ้นมาเองเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ใช้เวลานิดนึงนะคะ
อ่าครับเดี๋ยวเริ่มทำกระถางนี้เลยนะฮะ
อันนี้ก็จะมาใส่ด้วย อย่างนี้นะคะอันนี้เราก็แต่งแบบเล่นๆแล้วแต่เราอยากจะได้บางทีอยากได้หัวเล็กๆหลายๆกอมาอยู่ด้วยกันเนี้ยค่ะหลายๆหัวมาอยู่ด้วยกันก็จะน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง
ใส่ถ่านก่อน ครับ อืม อืมอืมอืม
แล้วจะใส่ถ่านไป1 ใน 3
อ่าเนี่ยเราก็ใส่ดินไปอีก
ใส่ให้ค่ะใส่ดินไปอีกค่ะ
อย่างนี้เราวางได้กี่ลูกเอ้ยกี่หัวครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะคะพอแล้วค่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 ะพอดีเกือบเต็มแล้วค่ะนี่ก็
อันนี้พอยังครับพอยังฮะอ๋อพอแล้วใช่ไหมฮะ โอเค เดี๋ยวผมช่วยนะฮะ
นะได้ค่ะได้
อ่าโอเคครับ
หาต้นสวยๆไว้ตรงกลางก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆแต่งเชิญเลยค่ะช่วยกัน
อ่า ครับอันนี้นะฮะนะฮะ
ค่ะได้ค่ะ
อื้อหือผมวาง อ่า ไม่รู้วางถูกหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวค่ะได้ค่ะวางเลยค่ะแล้วแต่
อ่า อ๋อ
อยากจะได้แบบไหนก็ค่อยๆแต่งไป
อืม อืม
นี่ค่ะสีสวยๆนะ
ครับพี่ไข่มุกครับอันนี้ผมก็วางอีกหนึ่งหัวใช่ไหมครับ
วางได้เลยค่ะให้ดูที่เราชอบนะคะเอาตามใจเราค่ะเสร็จแล้ว
อื ม แล้วแบบนี้เสร็จหรือยังครับ
อีกนิดนึงค่ะใส่หินนะคะ
ใส่หินโรย
ใส่หินด้านบนค่อยๆนะคะใช้มือก็ได้เพราะว่ามันจะละเอียดกว่าค่ะ
ครับ อืม
มาง่ายนี้เลย
ครับ ขออนุญาตวางนะครับ
โรยรอบๆนะคะ
ครับ
หินจะช่วยรักษาให้ต้นเขาอยู่แบบเรียบร้อยอะค่ะ
อ่า
อยู่กับที่อะไรเงี้ยค่ะ
นี่นะครับเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับอยากจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการ ดูแลแคนตัสนะครับที่สวนเพชรแต้มสีแห่งนี้นะฮะที่จังหวัดระยองนะฮะก็อยากจะให้พี่ไข่มุกนะครับได้ฝากถึงท่านผู้ชมหน่อยนะครับว่าสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างแล้วจะติดต่อมาสามารถติดต่อมาได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ แต้มสีค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะ ได้ค่ะคือเราก็มีเพจอยู่นะคะแล้วก็ใน Facebook ก็มีนะคะงั้นก็มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยถ้าเผื่อว่าจะแวะเข้ามายังไงรบกวนช่วยโทร แจ้งไว้นิดหนึ่งค่ะเราจะได้พบกันแน่นอนไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดกันหรืออะไรนะคะ ก็ สถานที่ก็คืออยู่ริมหาดแม่รำพึงเนี่ยค่ะแล้วก็สามารถปักหมุดได้คือดูจากในเรามี location ลงอยู่ในเว็บด้วยนะคะ เว็บเพชรแต้มสีค่ะ
ครับผมนอกจากในส่วนของช่องทางแล้วตรงนี้ในอนาคตจะเป็นศูนย์เรียนรู้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะคือเรากำลังจะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะเราจะมีการสาธิตอะไรให้กับท่านผู้ชมด้วยแล้วก็มีร้านไอศครีมซึ่งทำจากกระบองเพชรหรือล้อเลียนในรูปแบบของกระบองเพชรเนี่ยค่ะกำลังจะเปิดเร็วๆนี้ค่ะนะคะมีโอกาสก็เชิญแอบมาชิมค่ะ
ครับผม ครับผมนะฮะก็สามารถมาตามที่พี่ไข่มุกได้ฝากท่านผู้ชมเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับเพจ Facebook นะฮะก็สามารถมาติดตามแล้วก็มาเรียนรู้ในเรื่องของแคคตัสได้ครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ไข่มุกมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการปลูกแคคตัสในการดูแลรักษาต่างๆนะครับว่าจะมาเป็นแคคตัสเพชรแต้มสี
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ มาก ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมาก
3 ล้านต้นแห่งนี้นะฮะ
ค่ะได้ค่ะ
วันนี้รายการเมืองไทยเมืองเกษตรนะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับก็ต้อง ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครั
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับพี่นะคะสำคัญที่สุดก็คือความใส่ใจค่ะมีความรู้สึกว่าถึงเราจะเลี้ยงแบบ มีกำหนดการเป๊ะๆทุกอย่างแต่ถ้าเราไม่ใส่ใจดูแลเขาเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเป็นส่วนใหญ่ค่ะที่เขายังอยู่ได้ดีทุกอย่างนี่ก็คือเราจะต้อง ดูแลว่าเขามีใส่ใจคือหมายความว่าเขามีโรคหรือมีอะไรแมลงอะไรมารบกวนหรือไม่หรือว่าตรงนี้เขาผิดปกติอะไรยังไงนะคะถ้าเราเห็นทันเราจะสามารถดูแลเขาต่อไปได้หมายความว่าเขาจะหายนะคะแต่ถ้าเราดูแลไม่ทันเขาก็จะเน่าไปทั้งต้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็การดูแลการเลี้ยงดูก็คงเหมือนกับท่านอื่นๆทั่วไปก็คือรดน้ำอาทิตย์ละครั้งแล้วก็ปุ๋ยยาก็เดือนละครั้งนะคะแต่สำคัญที่สุดก็คือต้องเอาใจใส่นะคะอันนี้
ดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร